ม่วนบ่
เพลงอีหลี
ตำโต๊ะละบัน เต้นหลายจนตำโต๊ะ ปอขี้ไก่โป ว่าแม่นปหนึ่งปสองปสามเด้เนี่ย ปอขี้ไก่โป อนุบาลขี้ไก่โป เขาเรียกเพลงอะไรเนี่ย
เลือกเพลงเพลงหมา
หืม
เพลงหมา
เพลงหมา
เพลงเอาหมา เพลงหมา
นับปะโป้หม่ำหม่ำ
เรียกว่าหมา
นับปะโป๊ะหม่ำหม่ำ เคี้ยวเราไม่เคี้ยวดมเราไม่ดม
เอาปะปะมัม ปะมัมมัม ดูขับกินเราปะมัม
ปอขี้ไก่โปอนุบาล เต้นเพลง อิหยังบุครูก็บ่ทันสมัยแล้วล่ะนับปะ เพลงหมา นะ
นั่นเพลงผู้หญิง
นับปะโป๊ะหม่ำหม่ำ
หญิง นั่นเพลงผู้หญิง